Nobody sees, nobody knows. We are a secret, and we expose. That's how it is, that's how it goes. Far from the others, close to each other. That's when we uncover, cover, cover. That's when we uncover, cover, cover.
สวัสดีครับ คลิปนี้อยู่ที่จังหวัดปราจีนบุรีมาเที่ยวน้ำตกแก่งสาวน้อยน้ำตกลับนะครับ ก็เดี๋ยวจากกรุงเทพมาก็ประมาณ สามชั่วโมงขับรถ หนึ่งร้อยห้าสิบกิโลเมตรครับ ตอนนี้ก็มาถึงแก่งคลองช้างคานนะครับ แล้วก็เดี๋ยวจะพาไปน้ำตกสาวน้อยที่จะต้องเดินเข้าไปอีก หลายคนอาจจะยังไปไม่ถูกเพราะว่าไม่มีป้ายครับ แต่ก่อน อันนี้ผมมาครั้งที่สองแล้วครับ เดี๋ยวผมเตรียมเอ่อเปขึ้นไปผูกนอนเล่นแล้วก็จะเล่นน้ำครับวันนี้ ไปเดี๋ยวสองข้างทางก็จะมีร้านค้าแล้วก็ซุ้มให้นั่งนะครับ ทางซ้ายเนี่ยจะติดกับคลองส่วนทางขวาจะเป็นซุ้ม มีห้องน้ำห้องอาบน้ำนะครับ มีห่วงยางให้เช่าห้าสิบบาท วันนี้ผมมาเป็นวันปกติคนไม่ค่อยเยอะครับ น้ำใสเป็นสีฟ้าเลยครับ ที่นี่เป็นเขตอุทยานนะครับ อุทยานเขาใหญ่ว้าว ตรงนี้เราไม่เล่นนะครับ เราจะเข้าไปเล่นน้ำตกสาวน้อย ซึ่งจะตรงไปเรื่อยๆเลยครับ อยู่จุดสุดท้าย อยู่ท้ายๆของอ่าของซุ้มพวกนี้แหละครับ อยู่ท้ายๆเลย มีห่วงยาง มีเสื้อชูชีพซุ้มเยอะมากครับ นี่อ่ะตรงนี้แหละครับ ก็ไม่มีป้ายนะครับ ถ้าใครจะมาก็สังเกตนะครับ ตรงนี้ครับไป ก็สังเกตที่ลาน ร้านลานสาวน้อยครับลานสุดท้าย ลานจอดจะอยู่ด้านซ้ายตรงนี้ แล้วก็เดินเข้าไปมันจะมีทางไป ไป เดี๋ยวผมพาเดินเข้าไปครับ ก็จอดรถ ด้านบนนู่น แล้วก็ข้ามลำธารมานะครับ ไป ชิบหายแล้ว มีลวดหนามเสย เข้าถึงทางคนปะ น่าจะถูกทางครับ ก็เป็นทางเดินอยู่ครับแต่ว่ามีลวดหนามขั้นนิดนึง ระยะทางน่าจะประมาณ สามสี่ร้อย เมตร เดินเลียดไปครับ ไม่มีป้ายนะครับ นี้มาเป็นครั้งที่สอง ตอนนี้ก็ บ่ายโมงสี่สิบ อากาศครึ้มๆแดดไม่มีครับเหมือนฝนจะตกร้อนอบอ้าวเหมาะแก่การเล่นน้ำเลย <laughs> รถจอดเต็มอยู่คนน่าจะเยอะ พอมาถึงบ่ายแล้ว ก็อย่างที่บอกครับขับรถจากกรุงเทพตาม จี พี เอส จับก็ หนึ่งร้อยห้าสิบ หนึ่งร้อยหกสิบ กิโล ประมาณสองชั่วโมงครึ่งแต่ผมขับมาเรื่อยๆแวะพัก กินนั่นกินนี่ไป เดี๋ยวก็ เล่นน้ำเสร็จก็จะไปกางเต็นท์ต่อที่ น้ำตกตะเคอนะครับ ก็จะพักหนึ่งคืนแล้วค่อยกลับไปทำงานต่อ ก็จะเป็นทาง เดินให้เห็นชัดเจนครับแต่ไม่มีป้าย ไม่มีค่าเข้านะครับ ถืออะไรมากินก็ถือออกไป ด้วยนะครับ เพราะว่าช่วงหนึ่งเขาปิดไม่ให้เข้าเพราะว่า ทิ้งขยะเยอะ ทิ้ง ขยะแล้วก็อื่นๆอีก หลายอย่างครับ น้ำตกสาวน้อย อยู่ที่ปราจีนนะครับแต่ถ้าสาวน้อยอีก ที่หนึ่งก็ อยู่เลยนะสระบุรี ได้ยินเสียงครับ ได้ยินเสียงอยู่ฝั่งนั้น แต่ทางมาอยู่ฝั่งนี้ <laughs> ผมหลงหรือเปล่าครับเนี่ย แต่เสียงน้ำตกอยู่นะนะ เดี๋ยวเดินเดินไปต่อ เดี๋ยวให้ดูทางข้างหน้าครับ ทางก็ไม่ลำบากครับ ไม่ได้ชัน น่าจะมาถูกครับ ได้ยินเสียงละ มาถูกมาถูกเจอแล้วเจอแล้ว โอ้ ฟ้าใสใจชื่นบาน คนเพียบ ว้า คนเพียบเลย เพียบ
คือเป็นรวมของที่ดีเออถ้าถ้าเข้ากับคือมันเรียนเข้าทุกวัน
ลึกไหมพี่ ตรงนี้เลยน้ำตกมานะครับ เป็นหัวน้ำตก ก็มีแก่งข้างบนอยู่ อ่ะ โอ้ เดินมาดูตรงหัวน้ำตกนะครับเสีย หินอาจจะลื่นนิดนึง โอ้ กลัวลื่นครับเดินข้างลำคลองดีกว่า ข้างบนก็เป็นลานเป็นแก่งเรื่อยๆนะครับ ตรงที่เข้ามาถึงตรงแรกนะครับที่จะเป็นบ่อให้พอได้โดดได้แต่ข้างบนก็ เป็นแบบแก่งหิน ให้ได้แช่ตัว ข้างบนยังมีคนอีกนะครับ <laughs> น้ำไม่ค่อยเยอะครับ กำลังพอดีน่าเล่น ถ้าฝนตกก็จะลื่นหน่อย เดี๋ยวเราจะเดินขึ้นไปอีกนิดนึง เราก็จะกลับลงไปเล่นข้างล่างแล้วก็ไปแล้วครับ อึ๊บ ฮึบ อ๋อเป็นแก่งครับ ใช้ความระมัดระวังนะครับรองเท้าก็ดีๆอันนี้ก็พอเกาะได้อยู่ ข้างบนมีตรงไหนใหญ่ๆไหมครับพี่หรือว่าเป็นอย่างนี้ตลอดเลย อ๋อ
เอาเพลินอยู่เหมือนกันนะ
<laughs>
ลองลองขึ้นไปสำรวจดูครับ เพลินอยู่เหมือนกัน
เพลินอยู่ ไม่มีแบบชั้นสูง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 สุดคือตรงนั้นแล้ว
อืมก็เป็นเป็นอย่างเงี้ยไปเรื่อยๆแล้วก็มีหิน
มีเห็น
แล้วก็มีเข้าไปอีกอะผมไม่กล้าเข้าไปมันดูรกๆแล้ว
อ๋อครับครับ นึกว่าจะมีแบบสูงๆพอให้ได้โดด <laughs> โอเคครับเดี๋ยวเดินขึ้นไปอีกหน่อย ก็ข้างบนที่เขาบอกว่าจะเป็นชั้นๆหินเป็นแก่งนี้นะครับ ก็เหมาะกับการนั่งปิกนิก ก็จะมี ถนนอยู่ข้างๆอยู่ครับ เดี๋ยวเราจะเดินไปอีกนิดนึง หินก็ไม่ถือว่าลื่นมากนะครับเพราะว่าไม่ค่อยมีฝนตกแล้วมั้ง เพราะว่าพวกไอ้เนี้ย มัน แห้งหมดแล้ว ไอ้พวกตะไคร่น้ำนะครับ แต่ถ้ามีฝนตกไอ้นี่ลื่นมากนะเนี่ยลื่น อันตราย ก็ ก็ประมาณนี้ครับเดี๋ยวผมกลับลงไปเล่นน้ำดีกว่า ให้ดูเป็น แนวทางไอเดียเผื่อใครจะแบบ มานั่งแคมป์ข้างบนคนไม่เยอะครับแต่จุด จุดแรกที่ จุดแรกที่เรา ไปเล่นหรือผูกเปอ่ะคนมันเยอะ พอมาเช้าก็คนน้อยหน่อย แต่ตอนนี้คนเยอะก็สนุกได้เพื่อน ช่วงที่มาแรกๆแต่คนไม่ค่อยมีเลยนะครับแรกๆ